Here we go.
มาเลยช่างต้น จับคอ ธนกิจ
เรียบร้อยเข้าแล้วครับแดงเข้าไปครับ แดงครับ อุบัติเหตุอีกแล้วครับเพื่อนๆ
ไม่โดนไม่โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนหรอกไม่โดน
อุบัติเหตุอีกแล้วครับ
เอาครับไฟ น้ำเงินเข้า ไอ้หนูไอ้ดูจับฉลากเลยมึงอะ
อุบัติเหตุอีกแล้วครับเพื่อนๆ
จับฉลากเลยพอนักกิจเจอกันอะไรนะ เด็กของผู้เข้าเอาจับเลย
ล่วงไปครับอุบัติเหตุครับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ
เดี๋ยวผมใช้มือกลางเอารู้เลยว่าใหญ่อย่าเล็ก
อุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับอุบัติเหตุครับ
ยังไงช่างก็ต้องมีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ